ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า ขอบคุณที่มาดูเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะไปบินมา <coughs> ตอนเย็นๆเนาะค่ะ เพิ่นกับบิน รับลมเย็นๆตอนเย็นค่ะ ค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า <coughs> เสียง เห็นบ่คะพี่น้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า ขอบคุณที่มาดูเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูค่ะ อัน พอไปถึงอันอันนั้นเนาะค่ะที่แม่แนวเซอร์ไพรส์นะคะ พี่น้อง ดูบรรยากาศนะคะห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศธรรมชาติเบิ่งดูค่ะ <coughs> ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะพี่เนาะลองจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ค่ะ <coughs> บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้เสียงนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้สิพาเดินดูบรรยากาศนะคะพาเดินดูบรรยากาศเนาะค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ พี่น้อง ค่ะ <coughs> พาเลาะนะคะ วันนี้พาเลาะดูบรรยากาศเนาะค่ะ ดูธรรมศาสตร์ด้วยค่ะนี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ พี่น้อง <coughs> พาเลาะนะคะ วันนี้พาเลาะดูบรรยากาศเนาะค่ะ ดูธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ <coughs> เสียงนะคะ เสียงค่ะ เสียงก็แหบแหบ ดูค่ะพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็ดีค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะเนาะค่ะ ดูเอานะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะว่าดีห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศยามแลงนะคะ พี่น้อง สวยงามมากเลย บรรยากาศดีค่ะ สดชื่นมากดูบรรยากาศนะคะ ตอนยามแรงๆเนาะค่ะเนาะ หาโมงเย็นนะคะ พี่น้องเดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ดูข้างหน้าข้างหลังค่ะ พี่น้องสวยบอ เออ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบอ บรรยากาศยามแรงๆเนาะค่ะเพิ่นว่า ยามแรงค่ะ ไปบินมา <coughs> ตอนเย็นๆเนาะค่ะเพิ่นก็บิน รับลมเย็นๆตอนเย็นค่ะ ค่ะพี่น้อง <coughs> เสียงนะคะเสียงค่ะ เสียงก็แหบแหบ ดูค่ะพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็ดีค่ะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเนาะค่ะ ดูเอานะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะว่าดีค่ะ ไปเรื่อยๆ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะเด้อ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็ดีค่ะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเนาะค่ะ ดูเอานะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะว่าดีมากเลย <coughs> เห็นไหมคะพี่น้อง บรรยากาศดีนะคะคนก็สวยค่ะ <coughs> พาเดินดูบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะฝนกับตกเนาะค่ะเนาะ <coughs> เสียงแหบประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ บ่มีไผหยองก็หยองตัวเองค่ะพี่น้องจะได้มีแรงเดินต่อเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศยามแลงๆเนาะค่ะเพิ่นว่า ยามแลงค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็บินไปบินมาอยู่ค่ะเนาะ กะสถานที่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บินเนาะค่ะเพิ่นค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นเนาะจ้ะเนาะ <coughs> สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ดูนะ ยามแลงเด้อค่ะเด้ออันนี้ยามแลงค่ะ <coughs> บรรยากาศนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูค่ะ อัน พอไปถึงอันอันนั้นเนาะค่ะที่แม่แนวเซอร์ไพรส์นะคะพี่น้อง ดูบรรยากาศนะคะค่ะเพิ่งค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นเนาะจ้ะเนาะ <coughs> สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ดู <coughs> ธรรมศาสตร์ก็บินไปบินมาอยู่ค่ะเนาะ กะสถานที่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บินซ้ำใดเนาะค่ะ ทอนก็สิเอามาฝากซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ดูค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็ดีค่ะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเนาะค่ะดูเอานะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะว่าดีมาจ้า บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีนะคะพี่น้องค่ะ ยามแลงเด้อค่ะเด้ออันนี้ยามแลงค่ะ <coughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็ดีค่ะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเนาะค่ะ ดูเอานะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะว่าดี บรรยากาศดีมากเลยนะคะพี่น้องคะคนก็สวยบรรยากาศก็ดีเด้อขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคน ขอบคุณที่รับส้มนะคะขอบคุณที่ติดตามจ้าขอบคุณที่มาดูเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศธรรมชาติเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะสวยมากเลย บรรยากาศยามเย็นๆนะคะพี่น้อง <coughs> เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่บรรยากาศยามแลงนะคะพี่น้อง สวยงามมากเลย บรรยากาศดีค่ะ สดชื่นมากลองจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ค่ะ <coughs> บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้เสียงนะคะขออภัยด้วยค่ะค่ะเพิ่งค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นเนาะจ้ะเนาะ <coughs> สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ ดูขอบคุณที่รับส้มนะคะขอบคุณที่ติดตามจ้า ขอบคุณที่มาดูเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะบรรยากาศยามแลงนะคะพี่น้อง สวยงามมากเลย บรรยากาศดีค่ะ สดชื่นมาก นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศยามแลงๆเนาะค่ะเพิ่นว่า ยามแลงค่ะ มากเลย <coughs> เห็นบ่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีนะคะคนก็สวยค่ะ <coughs> บรรยากาศนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูค่ะ อัน พอไปถึงอันอันนั้นเนาะค่ะที่แม่แนวเซอร์ไพรส์นะคะพี่น้อง ดูบรรยากาศนะคะ <coughs> เสียงนะคะเสียงค่ะ เสียงก็แหบแหบ ดูค่ะพี่น้อง ลองจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ค่ะ <coughs> บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้เสียงนะคะขออภัยด้วยค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะสวยมากเลย บรรยากาศยามเย็นๆนะคะพี่น้อง <coughs> เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่บรรยากาศนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูค่ะ อัน พอไปถึงอันอันนั้นเนาะค่ะที่แม่แนวเซอร์ไพรส์นะคะพี่น้อง ดูบรรยากาศนะคะค่ะเพิ่งค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นเนาะจ้ะเนาะ <coughs> สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ เด้อขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคน ทำใดเนาะค่ะ ทอดกระเสียมาฝากสำนีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ดูค่ะไปบินมา <coughs> ตอนเย็นๆเนาะค่ะเพิ่นก็บิน รับลมเย็นๆตอนเย็นค่ะ ค่ะพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยค่ะ <coughs> ธรรมศาสตร์ก็ดีค่ะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเนาะค่ะ ดูเอานะคะ ให้ภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะว่าดีค่ะเบิ่งดูค่ะ <coughs> ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องบรรยากาศนะคะทุกท่าน ดูค่ะวิวสวยมากเลย เห็นไหมคะธรรมศาสตร์ก็ลองอยู่นะคะพี่น้อง <coughs> ธรรมศาสตร์ก็บินไปบินมาอยู่ค่ะเนาะ กะสถานที่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บินดูบรรยากาศนะคะตอนยามแรงๆเนาะค่ะเนาะ หาโมงเย็นนะคะพี่น้องเดี๋ยวพาเดินดูนะคะดูข้างหน้าข้างหลังค่ะพี่น้องสวยบ่ เป็นบ่จ้า บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีนะคะพี่น้อง